สวัสดีค่ะ จะมาพูดถึงการบันทึกไฟล์เว็บเพจนะคะ เมื่อสร้างเว็บเพจได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการบันทึกไฟล์เว็บเพจดังนี้ค่ะ 1. คลิกที่เมนูไฟล์ จากนั้นเลือกคำว่า Save หรือ Save As ก็ได้ค่ะ Save หรือ Save As ก็ได้ค่ะ ก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาใหม่ ก็จะเป็น Save As นะคะ หน้าต่างของ Save As ช่องนี้นะคะก็ใช้สำหรับให้เลือกตำแหน่งเก็บไฟล์เว็บเพจ นี่ช่องนี้ให้เลือกตำแหน่งเก็บไฟล์เว็บเพจไว้นะคะ ช่องนี้ ก็จะเป็นช่อง file name ให้ตั้งชื่อไฟล์เว็บเพจที่ต้องการบันทึกค่ะ แล้วก็จากนั้นก็มาคลิกคำว่า Save นี่ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการบันทึกไฟล์เว็บเพจเรียบร้อยแล้วค่ะ